สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะกลับมาพูดกันถึงเรื่องราวของเทพเจ้าสายฟ้ากันต่อดีกว่า ในตอนนี้นะครับผมดำเนินมาถึง part ที่ 2 กันแล้ว ซึ่ง part แรกนั้นได้ทำไปแล้วเมื่อวานนี้ครับผมหากท่านผู้ชมคนไหนนั้นยังไม่ได้ดูเนี่ยกรุณากดกลับไปดูก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นท่านผู้ชมนั้นจะดูกันไม่รู้เรื่อง ให้เวลากดกลับไปดู 3 2 1 ในตอนนี้เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้น ดูเรื่องราวนี้กันมาหมดแล้วนะครับ เรามาฟังเรื่องราวต่อกันเลยดีกว่า ในตอนนี้บุตรแห่งโอดินนั้นได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ทว่าชาวแอสการ์ดนั้นยังไม่กลับมา นครแอสการ์ดนั้นยังคงสาบสูญอยู่ Thor นั้นจะนำสิ่งพวกนี้กลับมาได้ยังไงกัน สิ่งที่โดนัลด์เบรกเคยบอกกับเขาไว้นั้นมันคืออะไรกันแน่ เรามาติดตามชมกันต่อเลยดีกว่าครับ หลังจากที่โดนัลด์เบรกนั้นได้มาที่เมืองโอคลาโฮมานี้เอง เขาก็ได้ทำความรู้จักกับชาวบ้านครับ เขาได้เดินไปตามร้านต่างๆ และพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ในร้าน สวัสดีทุกคน ฉันชื่อโดนัลด์เบรกนะ อ๋อ เรารู้แล้วล่ะ คุณคงเป็นผู้อาศัยใหม่ที่เพิ่งย้ายมาสินะ คุณเป็นหมอใช่ไหมเนี่ย ใช่ โอ้โห ข่าวที่นี่นี่พูดกันเร็วเนาะ แป๊บเดียวรู้กันทั้งเมืองเลย อุ๊ย ก็แน่นอนละสิ ที่เนี่ยพูดกันอย่างเดียวแหละ ไม่ค่อยมีเทคโนโลยีอะไรมาก ถ้าคุณต้องการแบบพวกเครื่อง Xbox หรือว่าเครื่องเกมต่างๆเนี่ย คุณคงต้องไปในเมืองแล้วล่ะ เมืองนี้มันเป็นเมืองเล็กๆนะ พวกเราก็มีพวกแบบสาธารณูปโภคพื้นฐานน่ะ พวกสถานีไปรษณีย์ มีหมอ1คน มีบาร์2แห่ง มีโบสถ์8ที่ อะไรแบบนี้ประมาณนี้แหละ ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก คุณนี่เป็นหมอประเภทไหนกันเหรอ หมอแบบว่ารักษาคนหรือว่าหมอประเภทที่แบบว่าชอบอ่านหนังสืออย่างเดียวกันล่ะ โอ้ยผมน่ะเป็นพวกประเภทรักษาคนนั่นแหละ หวังว่าผมจะเป็นอย่างนั้นนะ หลังจากที่โดนัลด์เบรกนั้นได้ผูกมิตรกับคนในเมืองนะครับ เขาก็ได้เดินทางออกไปที่ชานเมือง ในตอนนี้เขาอยู่ในที่ดินที่รกร้างว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่รอบๆข้างนี้เลย ที่แห่งนี้นี่แหละ เหมาะสมที่สุดแล้ว จากนั้นในช่วงวินาทีต่อมานี้เอง เขาก็ได้หยิบไม้คู่ใจของเขาออกมา แล้วก็ตอกไม้ลงไปที่พื้น ตูมสายฟ้าขนาดใหญ่นั้นได้ผ่าลงมา สายฟ้านั้นรุนแรงจนกระทั่งทำให้ชาวเมืองตกใจ โอ้โห ไม่น่าเลย วันอาทิตย์แท้ๆ ไม่น่ามีอากาศแบบนี้เลย ใช่นะ แต่นายว่ามันแปลกๆไหมล่ะ ฉันไม่เคยเห็นสายฟ้าก่อนที่พวกพายุจะมาเลยเนี่ย แต่สายฟ้านั่นไม่ใช่สายฟ้าธรรมดานะครับ มันคือสายฟ้าที่อัญเชิญเทพแห่งสายฟ้ามาต่างหากล่ะ ในตอนนี้ Thor บุตรแห่งโอดินนั้นได้มาที่แห่งนี้แล้ว นี่คือสิ่งที่ข้าต้องทำ ที่ไหนมีข้าที่นั่นต้องมีแอสการ์ด Thor เทพแห่งสายฟ้านั้นได้ควงค้อนของเขาและอัญเชิญพายุขนาดใหญ่มา พายุนี้ใหญ่จนกระทั่งชาวเมืองนั้นได้รับผลกระทบเลย พื้นดินสั่นไหวทุกๆคนนั้นแตกตื่นไปหมด นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย บิลนายควรออกมาดูที่นี่นะ นี่คงไม่ใช่สิ่งที่นายจะได้เห็นทุกวันหรอก พายุขนาดใหญ่นั้นได้ก่อตัวขึ้น ใหญ่จนขนาดที่ว่าไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ในขณะเดียวกันนี้เองเทพแห่งสายฟ้านั้นก็ได้ใช้พลังทั้งหมดที่เขามี อัญเชิญอาณาจักรบ้านเกิดของเขากลับมา แอสการ์ดเอ๋ยจงมาจุติที่นี่ มหาพายุนั้นทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนนั้นแตกตื่นกันไปหมด นี่เป็นพายุที่พวกเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ฉันสงสัยนะว่าข้างในมีอะไรนะ นายลองเข้าไปดูหน่อยสิ เข้าไปหาอะไรล่ะ ครั้งสุดท้ายที่มีคนเข้าไปพายุแบบนี้นะ มันไม่มีใครรอดออกมาหรอก และในเวลาต่อมานี้เอง เมื่อพายุนั้นค่อยๆสงบลง มันก็ได้ปรากฏกับอารยธรรมบางอย่างขึ้นมา ในตอนนี้พายุได้จากไปหมดแล้ว และสิ่งที่หลงเหลืออยู่เบื้องหน้าก็คือนครแอสการ์ดนั่นเอง Thor บุตรแห่งโอดินนั้นได้เดินเข้าไปสำรวจบ้านเกิดของเขา ทุกๆสถานที่ที่เขาเดินไปนั้น เขาได้เห็นซากความทรงจำของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ แต่ในตอนที่ Thor นั้นกำลังเดินสำรวจบ้านของเขาอยู่นี้เอง ก็ได้มีใครบางคนมารบกวน ตำรวจสองคนนั้นได้เดินทางมาที่นี่ เอสนายแน่ใจเหรอว่าจะทำแบบนี้ แน่ใจสิปล่อยให้ฉันไปคุยกับเขานะ พวกแกมีอะไรกับข้างั้นเหรอ นายนะนายคือ Thor เทพแห่งสายฟ้าใช่ไหม ใช่ข้าถูกเรียกโดยหลายชื่อนะแต่นั่นก็เป็นหนึ่งในชื่อของข้า คือฉันก็ไม่ได้อยากจะมีปัญหากับนายหรอกนะ คุณ Thor แต่นายต้องฟังฉันไว้ คือที่แห่งนี้น่ะ มันมีเจ้าของอยู่แล้ว และนายก็ไม่ได้รับสิทธิ์ให้สร้างสิ่งปลูกสร้างในที่ดินของเขา งั้นแปลว่าฉันไม่สามารถสร้างบนที่ดินแห่งนี้ใช่ไหมล่ะ ใช่นะสิ โอเคโอเค ไม่มีปัญหา เห็นไหมล่ะเพื่อน ฉันแค่ต้องการคุยกับเทพสายฟ้าน่ะ เขาไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย แต่ดูเหมือนว่าตอนนั้นจะฉลาดกว่านั้นนะครับผม ตอนนั้นหยิบโยเนียของเขาขึ้นมาแล้วใช้พลังอีกครั้งหนึ่ง สายฟ้าเอ๋ย จงยกนครแอสการ์ดขึ้นไปบนฟ้า มหานครแอสการ์ดนั้นค่อยๆลอยขึ้นไปบนฟ้า ค่อยๆลอยขึ้นไปบนฟ้า ตำรวจที่มาสำรวจนั้นตกใจไปหมดเลย ดูเหมือนว่าแอสการ์ดนั้นจะไม่ได้ตั้งอยู่บนผืนดินอีกต่อไปแล้ว ในตอนนี้มันลอยอยู่บนท้องฟ้าต่างหากล่ะ คุณตำรวจนี่มันก็ไม่ได้อยู่บนพื้นดินแล้วนะ แค่นี้ก็โอเคแล้วใช่ไหม โอเคโอเค ไม่มีปัญหาแล้วครับ ไม่มีปัญหา จริงๆเขาก็พูดถูกตามทฤษฎีนะ แอสการ์ดไม่ได้อยู่บนฟ้าอีกต่อไปแล้ว จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดไปในช่วงกลางคืนครับ ในตอนนี้ Thor นั้นได้มานั่งในบัลลังก์ของพ่อของเขา ที่นี่ไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่เลย แอสการ์ดนะไร้ความหมาย มันไม่ใช่บ้านของข้า ถ้าไม่มีคนที่ข้ารัก บ้านที่แท้จริงอ่ะ คือที่ที่มีคนที่เรารักอยู่ต่างหากล่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ได้ครุ่นคิดถึงเรื่องนี้จนเช้าเลยครับผม เขาพยายามนึกถึงเรื่องที่โดนัลด์เบคเคยบอกเขา ชาวแอสการ์ดยังสถิตอยู่ในใจผู้คน เจ้าเพียงต้องการหาพวกเขาให้เจอ ซึ่งเขาก็เผลอหลับไปด้วยความคิดนี้ ในตอนเช้าวันรุ่งขึ้นนี้เองก็มีใครบางคนมาปลุกเขา สวัสดีครับ ผมชื่อมิลเลอร์นะครับผม จริงๆผมเป็นเจ้าของที่ดินแห่งนี้น่ะ คือถ้าคุณต้องการจะสร้างที่ดินเนี้ย คุณควรจะมาคุยกับผมหน่อยนะ ที่ดินของเจ้างั้นหรือ ใช่นะสิ คือถ้าคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณก็แค่มาบอกผมทำให้มันถูกต้องนะ คุณก็แค่ซื้อมันไปซะ ผมรู้นะว่าที่ดินแปลงของผมนั้นมันสวย คุณคงเป็นคนที่มองเห็นความสวยในที่ดินผืนนี้สินะ โอเคโอเค เอาเหอะเอาเหอะ นายขึ้นมาก่อนแล้วกัน จากนั้นตาลุงที่มาตามสิทธิ์ที่ดินนั้นก็ได้ตาม Thor ขึ้นไปบนแอสการ์ดครับ ผมขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ได้เอากล้องมาด้วยนะ ตามฉันมานี่เลย นี่คือห้องเก็บสมบัติของแอสการ์ดมันถูกสร้างขึ้นมาใหม่ด้วย เนี่ยเข้าไปดูซะ แกอยากหยิบอะไรก็หยิบไปเลย แล้วไม่ต้องกลับมาอีกครั้ง เมื่อชายแก่คนนั้นเห็นสมบัติมากมายมหาศาลเขาก็ดีใจจนเตลิดออกไปเลยครับผม ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากนะ ชายแก่คนนี้นะรีบกอบโกยทองและออกไปในทันที และเรื่องราวนี้นั้นก็ถูกพูดกันไปทั่วเมืองเลยครับผม ทุกๆคนนั้นต่างพูดถึงเรื่องนี้ บุตรแห่งโอดินได้ซื้อที่ดินถนนที่ 19 ไป เขาซื้อไปขนาดไหนงั้นเหรอ ก็ทั้งหมดเลยยังไงล่ะอ้าวงั้นในตอนนี้เขาก็อยู่ในเมืองเมืองนี้แล้วสินะ เราน่าจะชวนเขามาร่วม community ของเราด้วยนะคือบางทีฉันอาจจะอยากชวนเขาไปโบสถ์ด้วย เห็นเขาบอกกันว่า Thor นะอยู่คนเดียวในปราสาทหลังนั้น คือบางทีเขาอาจจะเหงานะ เราควรจะชวนเขามาร่วมด้วยให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเรา การอยู่คนเดียวนะเป็นสิ่งที่ทรมานที่สุดในโลกเลย และดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมในตอนนี้บุตรแห่งโอดินนั้นเหงาเหลือเกิน ถ้ามันมีทางใดแล้วก็ฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อนำพวกเธอกลับมาเลย ไม่ว่าสิ่งใดจะขวางกั้นเราอยู่ข้าจะหามันให้พบเหล่าพี่น้องของข้าอาศัยอยู่ในจิตใจของมนุษย์สินะซิฟเฮมดาวบราเธอร์แฟนดาวโวลสแต็กจิตวิญญาณของพวกท่านได้ยินข้าไหม ถ้าพวกท่านได้ยินสิ่งที่ข้าพูดนี้ พวกท่านจงฟัง นี่คือคำสัญญาของข้า ข้าจะหาพวกท่านให้พบ ข้าจะค้นทุกซอกทุกมุมของโลก ทุกที่ที่ท่านอยู่ ข้าจะไปหา ข้าให้สัญญา ข้าจะหาพวกท่านให้พบ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามกันในตอนหน้าแล้วนะครับผม ต้องบอกกันเลยว่าเรื่องราวนี้นะสนุกมากๆครับ ห้ามพลาดเลยแน่นอนจริงๆ ไม่ว่าประการใดๆเนี่ยควรดูนะครับ เดี๋ยวมันจะไปสู้กับอีกหลายตัวเลยเนี่ย แล้วก็จะมีแบบฮีโร่มากมายมาสู้กับแอสการ์ดนะครับผม เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นคงต้องรอติดตามกันแล้วมันยาวมากครับ เรื่องราวนี้อาจจะกินเวลาเป็น 10 part เลยก็ได้นะครับ และต่อจากเรื่องราวนี้นะครับผมจะเป็น Secret Invasion นะครับ แต่ถ้าว่าขออธิบายก่อนว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะทำกันยาวไปเลย ซึ่งในขณะที่เหตุการณ์ของ Thor นั้นดำเนินไปนะครับผมเหตุการณ์ Secret Invasion ที่เราจะทำเหตุการณ์ต่อไปเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ คือแบบว่าไทม์ไลน์ของ Thor นั้นมันยาวมากๆ ซึ่งมันจะกินกับอีเวนต์อื่นด้วย ซึ่งเหมือนว่าใน Secret Invasion นั้นเราจะทำย้อนหลังนิดนึงนะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะท่านผู้ชมคงจะดูรู้เรื่องกันเดี๋ยวอธิบายให้นะครับ คงไม่มีใครมีปัญหาอะไรตรงนี้นะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย และการอ่านชื่อเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะทำคลิปอ่านให้มึงดูกันเลย ว่าคนปกติคนฝรั่งคนปกติบนโลกอ่ะเขาอ่านชื่อกันยังไงเว้ย คือแบบเดี๋ยวกูจะทำให้หลาย ๆ ตัวเลยที่พวกมึงอ่านผิดกันเนี่ย ไม่ได้โกรธนะ แต่อยากให้อ่านถูกกันเดี๋ยวจะเอาแบบพวกแบบ native speaker มาพูดให้ฟังเลยเว้ย คือผมเรียนคณะอินเตอร์ผมก็ฟังพวกนี้พูดกันมาประจำอยู่แล้ว เขาก็แบบพูดกันอย่างเงี้ย ทุกคนก็พูดกันอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีบางคนมาเถียงแบบมันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ เอ้าก็ผมเรียนมาอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากจะด่าอะไรกันนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยสบอารมณ์นัก แต่เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้แล้วกัน จะได้เป็นการเคลียร์ปัญหากันอะไรแบบนี้ จะได้ไม่ต้องมาแบบเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวคิดนู่นคิดนี่กันก็แบบเดี๋ยวจะทำให้นะครับ ตัวละครที่เราจะทำก็มีแบบตัวละครหลักๆที่มักจะอ่านผิดกัน ก็เช่นแบบว่าพวกเนมอร์วาลแคนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับ อาจจะมาประมาณอาทิตย์หน้าต้องไปหาแบบไปติดต่อเพื่อนมาก่อนเพื่อนที่เป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ยคณะผมมันมีแบบพวกลูกครึ่งอยู่เยอะไงมันก็แบบพูดเทพมากพูดแบบรัวจนกูงงในบางที ก็ไม่เป็นไรครับผมถ้าผิดพลาดประการใดไม่พอใจอะไรก็ขออภัยไว้ก่อนละกัน ใครไม่พอใจอะไรก็เขียนด่ามาได้เลยเดี๋ยวกูไปนั่งอ่านเอง ไม่เป็นไรหรอกด่ากันมาได้ไม่เครียดไม่ซีไม่ซีคือแบบ คำด่าสำหรับผมมันก็เหมือนแบบว่าการตักเตือนอะไรแบบเนี้ยก็รับฟังได้ครับผมไม่ได้แบบจะแบบไม่ฟังอะไรเลยบางทีผมก็ไม่ได้ถูกตลอดบางเรื่องที่ผมพูดไปอาจจะมีจุดผิดบ้างเล็กๆน้อยๆก็ต้องขออภัยด้วยเพราะฉะนั้นคือแบบมันไม่มีใครถูกหมดหรอกกูไม่ได้คนแต่งเรื่องเว้ยก็นี่แหละครับที่อยากจะพูดแล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกเพิ่มกันมาได้เลยส่วน Walking Dead นั้นหยุดยาวนะครับผมมาที4คลิปติดเนี่ยรอไปจนจบอีเวนต์นี้แหละครับแล้วค่อยดูกันใหม่นะต้องขออภัยแฟนๆ Walking Dead ด้วยแต่คือ พวกมึงเป็นชนส่วนน้อยเว้ยมึงต้องรอกันหน่อยแต่มันก็มา21ตอนแล้วมึงดูกันไปเถอะไปย้อนดูกันอีกรอบก็ได้นะและก็ขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยหวังว่า Channel นี้นะครับจะอยู่กับท่านผู้ชมไปอีกนานๆนะครับผมไม่แน่วันหนึ่งมันอาจจะถึง1ล้านซับก็ได้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน